มีคนสั่งซื้อชุดตรวจ ATK สั่งเป็นพันเทสเลยนะครับพันชุดเลยอ่ะเพราะช่วงนี้หายากเหลือเกิน
ค่ะ
ค่ะ
และมูลค่ามันเป็นแสนครับ
อืม
ค่ะ
ปรากฏว่าไปส่งเนี่ยคนส่งก็ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือไม่ได้เช็คให้ถูกต้องเลยครับว่าใครสั่งใครส่งส่งที่ไหนส่งถึงมือแล้วหรือยังนะครับปรากฏส่งผิดครับเงินเป็นแสนคนที่ไม่ได้จ่ายเงินสักบาทได้เป็นพันเทสเลยทีเดียวรวมถึงตอนนี้ชุดตรวจ ATK ราคาสูงนะครับเพราะว่าคนหากันให้ควักเลยทีเดียว รายหนึ่งก็บอกว่าซื้อเนี่ยสี่ร้อยบาทก็มีเป็นพันก็มีครับคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ เริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนนะครับผู้เสียหายเอาภาพกล้องวงจรปิดหน้าบ้านเนี่ยแหละครับให้เห็นพฤติกรรมและหน้าตาของผู้หญิงรายหนึ่งผู้หญิงคนนี้สวมรอยมาเป็นคนรับสินค้าแทนเธอนะครับซึ่งอันนี้เอามาเปิดเผยหวังให้ชาวเน็ตเนี่ยมาช่วยกันแจ้งเบาะแสตามหาผู้ก่อเหตุผู้หญิงคนเสื้อขาวคนนี้แหละฮะ อยู่ๆก็มารับสินค้าแทนเธอโดยที่ไม่ได้จ่ายตังค์สักบาทเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับ ผู้เสียหายคนหนึ่งเนี่ยติดต่อขอซื้อชุดตรวจ ATK จำนวน หนึ่งพัน เทสนะครับ ซึ่งก็แจ้งไปว่าให้คนส่งของเนี่ยมารอแถวหน้าซอยเพชรเกษมหกสิบสาม แต่ด้านคนส่งบอกว่าขอพิกัดบ้านเลยแล้วกันอ้างว่าลูกค้ามาถึงแล้วเนี่ยต้องการรับของด่วนนะครับผู้เสียหายก็แจ้งว่าเอ๊ะบ้านเนี่ยก็มีรั้วรอบขอบชิดนะมีประตูออโต้ก็น่าจะมีความปลอดภัยก็เลยปักหมุดที่บ้านพร้อมแจ้งว่าน้องสาวกำลังกลับมาบ้านจะมาเอาสินค้าที่สั่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็คิดว่าคนที่มารับคือน้องสาวครับ ในเวลาเดียวกันเลยครับพนักงานส่งของนำสินค้ามาส่งส่งให้กับหญิงคนดังกล่าวนะครับตรงไปถามว่าบ้านหลังไหนเป็นสินค้าอะไร จากนั้นก็ได้ขนสินค้าขึ้นรถไป เนี่ยฮะ อยู่ๆเอาสินค้าขึ้นรถไปโดยที่พนักงานส่งของก็ไม่ได้สอบถามรายละเอียดนะครับแต่ผู้หญิงคนนี้มาบอกว่าเอาบ้านหลังไหนอ๋อเอามาเลยมา
ค่ะ
เอาขึ้นรถไปเฉยเลยนะครับ ด้วยความสับเพร่าของพนักงานส่งของเนี่ยนะครับที่ก็ไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้โทรสอบถามต้นทางปลายทางว่าใครสั่งซื้อโทรหาใครใครเป็นผู้รับมีรายละเอียดประพันธ์รูปประพันธ์สันฐานยังไงบ้าง ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเนี่ยนะครับปรากฏมาดักรอตรงนี้เลยแล้วของขึ้นรถไปสุดท้ายหญิงคนนี้รับชุดตรวจ ATK ไปทั้งหมดเลยครับพันชุด
ค่ะ
โอ้โฮ
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเลย
เนียนมาก
ไม่ได้เป็นคนสั่งซื้อแต่เป็นคนรับของ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับ รวมมูลค่าสินค้าก็ประมาณสักหนึ่งแสนบาทนะครับตอนนี้ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้วมาดักรอตรงนี้เลยล่ะครับเนี่ยโอ้มันเกิดขึ้นได้นะฮะ เอาไปต่อที่ชลบุรีครับ ATK ตอนนี้หายาก
ค่ะ
และสินค้าค่อนข้างแพงถ้าพูดถึงชลบุรีเนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่ณตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวเลขพุ่งสูงแซงกรุงเทพมหานครไปแล้ว
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับติดต่อกันมาหลายวันแล้วด้วยนะครับมา สามสี่ วันเนี่ยชลบุรีนี่ตัวเลขนำโด่งเลยนะครับความต้องการชุดตรวจก็เลยเพิ่มมากขึ้นตามมาด้วยล่าสุดครับร้อยเอกจองชัยวงสายทองสสเขตสองชลบุรีพรรคพลังประชารัฐ ก็บอกว่ามีการร้องเรียนมาจากคนในพื้นที่แล้วครับว่าไปเจอชุดตรวจเนี่ยราคาแพงจริงๆครับ
ค่ะ
แพงขนาดไหนเขาบอกว่าชุดตรวจเนี่ยมีตั้งแต่สี่ร้อยบาท แพงไปถึง ห้าพัน บาทก็มี
โอ
โห
้
โอ้ และใครจะซื้อนะฮะ
นั่นชุดตรวจเหรอ
เออ
แพงขนาด
ราคากันขนาด
แพงจัง
นี้ครับเอาไปฟังเสียงกันดูครับ
นั้นเลยเหรอ
ค่ะ
อุ๊ย
ต้นห้าร้อยบาทเพื่อจะเอาใบรับรองนะครับจนไปถึงหลักพันเลยนะฮะลองคิดดูสิฮะว่าบางที่เนี่ยบางคนจะต้องไปทำงานนะครับ ต้องการใบรับรอง แล้วถ้าเกิดไม่มีใบรับรองเข้าทำงานไม่ได้ต้องเสียเงินห้าร้อยพันหนึ่งเพื่อที่จะไปตรวจ ATK ไม่ใช่ อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วยนะครับซึ่ง อาร์ ที พี ซี อาร์ นั่นก็แพงก็ว่าไปอีกก็ก็ก็เขียนไว้นะครับฝากท่านพาณิชย์จังหวัดลองไปลองไปดูนะครับว่าจะมีช่องทางไหนช่วยได้บ้าง
โอ้ถ้าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีกระบวนการเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หลักพันเนาะ
และ หลักพันครับไปโรงพยาบาลแต่ชุดตรวจแบบนี้เหรอ
ถ้าอาร์ทีพี ซีอาร์ หลัก
หลักร้อย
หลักเนาะหลัก
ค่ะ
หลักร้อยก็ว่าแพงแล้วนะ
ร้อยอืม
เพราะปกติเนี่ยเขาขายกันหลักสิบนะครับที่
ค่ะ
ใช่ใช่
ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีการระบาดโอมิครอนเนี่ยก็ทำให้ชุดตรวจหาไม่ยากมากนักแต่ว่าณตอนนี้หลายจังหวัดเป็นที่ต้องการนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มีการแพร่ระบาดกันเยอะนะครับเลยทำให้สินค้าค่อนข้างขาดตลาดและเป็นที่ต้องการราคามันถีบตัวไปขนาดนี้เลยนะ
ค่ะ
แพงมาก
สี่ห้าร้อยบาทไปถึงหลักพันก็มีนะครับอ้าวพาณิชย์จังหวัดชลบุรีก็รับเรื่องนี้ครับแล้วก็ฝากเตือนไปยังพ่อค้าแม่ค้าระวังนะครับพ่อค้าแม่ค้าสถานประกอบการไหนก็ตามที่ขายชุดตรวจโควิด สิบเก้า ถ้าหากขายแพงกว่าความเป็นจริงหรือคิดโอกาสฉวยขึ้นโอกาสเออฉวยช่วยโอกาสขึ้นราคาณตอนนี้
ค่ะ ฉวยโอกาส อืม
อันนี้นะครับมีโทษนะครับตามกฎหมายพาณิชย์เนี่ยแหละครับโทษจำคุกเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะ
เอาว่าขายชุดเดียว
ค่ะ
มีหลักฐานชัดเจนก็ถูกโทษแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะคะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ